ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Nissan Almera คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ครับ รถบ้านเจ้าของขายเอง เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดี ประหยัดน้ำมันสุดๆ ไม่เคยติดแก๊ส วิ่งน้อย ไม่เคยชนหนัก ดูจากรูปเราวิ่งไป หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่าโลนะครับ ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ